เออไม่มีก็เอารถมาคืนสิ
ก็ขอเวลาหาตังค์หน่อยไม่ได้เหรอ
เออซื้อรถสิ จริงๆที่ไหนเขาทำการ120 วัน4 เดือน4 เดือนจ่ายทีคนดีๆเขาทำกันเหรอ
ไม่เราไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
ฮะคุณอนุพร 4 เดือนจ่ายทีไม่มีตังค์ก็เอามาคืน
ก็มาเอาไปที่รถนะ
เออไม่มีตังค์แล้วใช้ชีวิตอยู่ยังไง
เออจะ ได้ไม่ต้องมาฟ้องส่วนต่าง
ฮะดำรงชีวิตอยู่ยังไงขอทานเหรอ
จะได้ไม่ต้องมาฟ้องส่วนต่าง จะได้ไม่ต้องมาฟ้องส่วนต่างมาเอาไปดิ
ฮะ ไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอกค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะที่ไหนเขาก็ต้องมีส่วนต่างค่ะ
โอ้ไม่มีฟ้องไม่ได้หรอก
มอไซค์ยังมีเลยค่ะ
เพราะว่าไอ้การเลิกสัญญายังไม่สิ้นสุดดี
เออประสาทอ่อนๆหรือเปล่าคุณเนี่ย
ยังไม่สมบูรณ์ดี
ประสาทอ่อนๆหรือเปล่าคะ
อะไร
ประสาทอ่อนๆหรือเปล่า
เออก็ประสาทนิดๆเลยครับผมไม่ได้ประสาท
เอารถเข้าไปเนี่ย มันมีค่าสึกหรอมันก็ต้องมีค่าสึกหรอค่ะ
ผมไม่ได้ประสาทผมมาราชวังแล้ว
ไม่อยากจะเสียเงินนะคะเอารถกลับสภาพเดิมไหมล่ะคะรอยขีดข่วนไม่มีอะค่ะ
ก็เนี่ยก็ไปเคลียร์ไม้แล้ว
มีไหมคะได้ไหมคะไม่เอามาสิไม่เอามาสิเลขไมล์เลขไมล์สูตรเหมือนเดิมอะค่ะคุณทำได้ไหม
ก็
ทำได้ไหมคะคุณยังทำไม่ได้ นะคะถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่าปากดีค่ะหุบปาก
โอ้ผมมีดีที่ปากอ่ะทำไงอ่ะ
เออ หุบปากค่ะนะคะหน้าตาอุบาทแล้วยังทำอุบาทอีก
ไม่หูนี่กูจะพูดอะทำไมอ่ะ จะพูดนี่ทำไมอ่ะ
เออหน้าตาอุบาทแล้วยังทำอุบาทอีก
อุบาทตรงไหนอ่ะ
ไม่ดูเนี่ยพฤติกรรมตัวเองก็หน้าตาอุบาทไง
ใครอ๋อไฟอันนี้ไฟแนนซ์เขาว่าเขาคุยกันอย่างนี้เหรอ
เออเข้าใจไหมคะ เออ ใช่ค่ะก็มีลูกหนี้แบบนี้ค่ะโอ้คุณไม่ใช่ลูกหนี้คุณเป็นแค่คนใช้รถค่ะ
แล้วผมไม่มีตังค์อ่ะคุณ ให้ผมเวลาให้เวลาหาตังค์ให้หน่อยไม่ได้เหรอ
เออไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เนี่ยไม่มีตังค์ก็อ้อนวอนเขาดีๆค่ะไม่ใช่พูดปากดีขนาดนี้ค่ะที่บ้านคุณสอนมาอย่างนี้เหรอคะอยากได้อยากได้ของเขาอ้อนวอนยังไงถึงเวลามาพูดอย่างเงี้ยฮะไปถามพ่อถามแม่คุณถามผู้ญาติผู้ใหญ่คุณที่บ้านสิอ้อนวอนคุณก็พูดอย่างนี้กันเหรอฮะเอาอะไร
เออ ก็อ้อนวอนไปแล้วนี่ เอา เอา คุณไม่ คุณน่ะไม่มีสิทธิ์มาด่าพ่อแม่ผม
เอาอะไร
คุณน่ะไม่มีสิทธิ์
ดิฉันด่าคำไหนไม่มีคำด่า ดิฉันไม่ได้ด่าค่ะดิฉันบอกว่าไปถามพ่อถามแม่คุณคำไหนด่าคะ
ถามทำไมอ่ะ ก็ตามไปถามดิ
เออ แล้วคำไหนด่าดิฉันแค่บอกว่าไปถามพ่อถามแม่
เออก็ไปถามดิ
เออ ไปถามพ่อถามแม่ถามญาติผู้ใหญ่คำไหนด่าเอ่ยตั้งสติค่ะแต่ดูพรไม่มีเงินแล้วพูด
เออ
คำไหนมีไฟเสียงไหม ฮะเอาไหมไฟเสียงจะได้รู้ว่าคำไหนด่าไม่ด่า
ก็ เออผมก็มี
ฮะเอาไหม
ไม่ได้มีแต่คุณนี่
เออมีโอเค อันไหนไม่ชัดเจนมาขอได้จ้ารีบๆเลยนะ
ใช่
โอเคค่ะรอค่ะ
ครับผม
นะคะรอจนขนลุกสู้หมดแล้วค่ะตอนนี้
ตามนั้นเลยครับ
รอค่ะ รอค่ะนะคะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอคนหน้าด้านขนาดนี้ เอาของเข้าไปใช้